โอเค เตรียมพร้อม นี่เราจะมาทำไลฟ์สดสีสนิมทองแดงนะครับ แล้วก็ ในการใช้เทคนิคการทำลายแบบใหม่ แล้วก็เทคนิคการลงสีแบบใหม่ด้วย เดี๋ยวมาคอยติดตามกันรอสักครู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อันนี้จะเป็นการทำลายแบบใหม่ที่ เรามานำเสนอนะฮะ ก็ หลังจากที่เรา ลงปูนรองพื้นไปแล้วนะครับ เราก็ พอมันแห้งหมาดๆเราก็จะมาใช้เกียงขัดมันนะฮะ ใช้ฟ็อก ซี่นะครับ ฉีดเข้าไปแล้วก็หรือว่ารอให้มันหมาดๆเนี่ย เราก็ทำการ วนนะครับ อันนี้วนเยอะไปต้อง วนไม่มากนะ คือที่จริงถ้ามันรอให้มันแห้งหมาดๆจะดีมาก ซึ่งลายที่มันจะ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ ลายมันก็จะมีความแตกต่างจากลายที่เราทำปกตินะครับ เยอะไป คือพยายามอย่าให้มันลายมันเยอะ อย่าฉีดน้ำเยอะ เห็นไหม ถ้าฉีดน้ำน้อยๆมันจะทำให้ ลายที่เราปั่นนะมันจะ เด่นชัดขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคการขึ้นลายแบบใหม่นะฮะ ที่เรามานำเสนอก็คือเป็นการขึ้นลายจากการปาด ปูนรองพื้นปาดไปปาดมาเหมือนกัน แล้วก็ เราก็พอมันแห้งหมาดๆหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วเราก็ค่อยมา พรมน้ำแล้วใช้เกียงขัดมันขัดเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันมีพื้นผิวประมาณนี้ถ้ามันแห้งแล้วนะฮะ มันก็จะมีลักษณะเหมือนแบบผิวที่มันไม่เรียบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหน้าผิวเรียบขึ้น นะฮะ นี่อันนี้คือขั้นตอนการรองพื้นไปก่อนนะครับรองพื้นแล้วก็สำหรับคนที่กำลังเข้ามานะครับ คือเราทำ ก่อนหน้านี้เราทำเตรียมงานไปแล้วก็คือการลงปูนรองพื้นสีแดงนะครับ แล้วก็หลังจากที่มันพอมันแห้งหมาดๆแล้วเราก็ทำการสร้างลายโดยใช้ การพรมน้ำหรือว่ารอให้มันหมาดๆแล้วก็ใช้เกียงขัดมันนะครับ ปั่นเพื่อให้เกิดลาย ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอมันแห้งนะครับ พอมันแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ทำรองพื้นด้วยสี DL20 นะครับ คือปกติสีสนิมเราคือสีนี้นะฮะ คือสีตัวนี้ เราจะทำการรองพื้น ด้วย ปูนรองพื้นสีแดงมันจะแตกต่างจากปูนรองพื้นสีอื่นๆ ก็คือมันจะเป็นสีขาวนะฮะ ตัวสีสนิมทองแดงตัวนี้มันจะต้องใช้ปูนรองพื้นสีแดงนะครับ แล้วก็ ถึงจะใช้ตัวสีสนิมทองแดงตัวนี้นะครับ ในการ ลง ไปลงทับตัว texture ที่เราสร้างขึ้น แต่ ผมอยากจะให้มันติดตัวผนังตัวนี้สนิมทองแดงตัวนี้ให้มันติดดำผมก็เลยเอาสีตัวนี้นะครับ DL20 มาลง รองพื้นก่อนที่จะลงสีสนิมทองแดงเหมือนอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอการทำให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ ลวดลายที่แตกต่างจาก ลวดลายการปาดไปปาดมาปกติของเรานะครับ คือ โดยการใช้ฟองน้ำตัวนี้นะครับ ในการ ใช้ฟองน้ำ ในการมาสร้างลายนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะให้น้องเขา ใช้ปูนรองใช้สีดำในการ สร้างลายรอบที่1เพื่อให้เกิดการสีสนิมทองแดงตัวนี้ให้มันติดดำนะครับ อ่ะลองเลย นี่นะฮะเราจะใช้สี DL20 สีเทาเข้มนะครับ คือสีนี้นะครับ นี่ โอเค แล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำนะครับ อันนี้มันเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่เรามานำเสนอนี่นะครับ หลังจากที่ตัวปูนมัน แห้งแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวรองพื้นตัวนี้แตะเข้าไป สีตัวนี้ DL20 แตะแล้วก็ทำการบน ทับตัว texture ที่เราสร้างไว้นะครับ อันนี้จะเป็นอีกเทคนิคนึงมันอยู่ที่ จินตนาการที่เราจะสร้างขึ้นสำหรับงานตัวนี้ที่ผม ทำตรงนี้เราจะ ให้ มา สาธิตอีกเทคนิคหนึ่งเทคนิคหนึ่งในการสร้างลายแล้วก็การลงสีนะครับ สีของเราเนี่ย เขาเรียกว่า สามารถทำได้ตามจินตนาการที่เราต้องการได้นะครับ จะใช้เทคนิคอะไรก็สามารถจะทำได้ตามที่เรา คิดว่าน่าจะทำได้นะฮะ นี่ครับก็สามารถจะลงทับ ใช้ฟองน้ำแตะสีลงทับเข้าไปเดี๋ยวเราจะมานำเสนอเทคนิคต่างๆ ช่วงนี้ก็เราว่างช่วงโควิดนะฮะ เราก็จะเอาผนังบ้านเรานะมาสาธิตในการทำเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าสีของเราเนี่ยมันสามารถสีลอฟของเราเนี่ยสามารถจะสร้างลายได้หลากหลายลวดลายนะครับ นี้นะครับคือเทคนิคของผม ผมจะใช้สีตัวนี้แตะเข้าไป นี้แล้วก็วนนะฮะคือเราจะพยายาม คือให้มันแบบ เข้มเข้มบ้างอ่อนบ้าง แล้วมันจะไปทับตัว texture ที่เราสร้างไว้จากปูนสีแดงนะฮะ ปูนรองพื้นสีแดง เดี๋ยวผมจะมานำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจุดไหนถ้ามันเข้ม เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนำเสนอนะครับ คือเราสามารถจะสร้างลายได้ ตามจินตนาการเราเลยเราจะเอาเข้มจะเอาอ่อนตรงไหนหรือว่าจะแตะตรงไหนให้มันเข้มบางก็ได้หมดเลยสีเราทำง่ายๆครับ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะยากมันจะซื้อไปแล้วทำไม่ได้นะฮะซื้อไปแล้วทำได้แน่นอนครับอยู่ที่ความต้องการจินตนาการของเราที่เราอยากจะได้ แบบไหนนะครับ มันมีเทคนิคนึงนะครับสมมติว่าตัวไหนดูแล้วมันเข้มไปใช่ไหมครับ เราก็ใช้เนี่ยนะครับออกซิฉีดเข้าไป ทำให้มันเจือจางลงบางลง เดี๋ยวถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จุดไหนอยากให้เข้มจุดไหนอยากจะให้อ่อนก็ซ้ำด้านเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว หลังจากลงตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะมาลงสีสนิมทองแดงให้ดูนะเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เราลงสีดำไปแล้ว นะครับสร้างลายไปแล้ว เราจะมาใช้ นี่ฟองน้ำในการมาสร้างลาย ตัวสนิมทองแดงขึ้นนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแตะสีเข้าไปแต่นี่เราจะอาจจะแตะเป็นบางจุดอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วค่อยมาวน นะครับให้มัน มีมิติสนิม คืออย่างนี้มันจะติดดำขึ้นนะครับ จุดไหนทึบแล้วก็ เพิ่มเติมแต่งเข้าไป โอเค ทำเลยสีดำ โอเคยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจของเราด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะมานำเสนอเทคนิคในการสร้างสีสร้างลวดลายต่างๆ ให้กับตัวสีลอฟของนี่นะครับแบรนด์ Dragon Loft นะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เสร็จกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ทำแล้วมันจะออกมาในลักษณะสีสนิมทองแดงยังไงในการใช้เทคนิค การสร้างลายด้วย การ ขัดมันนะครับแล้วก็การลงสีด้วย ฟองน้ำนะครับ